ผู้เขามาลุน ขอบคุณเด้อลา
สวัสดีครับพี่น้องครับโอ้ยมื้อนี้ผมดีใจหลายเด้อพี่น้องเด้อ
ที่ยังอุตส่าห์แจกซองบอกบุญ
ที่ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้าย
ขอบใจ ที่ไม่เสียศูนย์มาห่วมงานเจ้า
ในเวอร์ชั่นของ แมนมณีวรรณ ที่ร้องนะครับขึ้นหนึ่งมาแรง
มือเขาหึ งหอ
ของประเทศไทย
ยืนหนึ่งแม่นเขา
บ่คิดว่า สิมีมื้อนี้อีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ผม
ยืนเมา ก็คงแม่นาย
คือเป็นนักร้องน้องใหม่นี่ครับมันตื่นเต้นมันดีใจ
มือเจ้า ผูกแขนป้อนไข่
คล้ายๆกับเข้าวงการใหม่
ได้ยืนห้องไห้
จังไดก็
น้ำตาพัง
ผม ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณน้ำใจขอบคุณ
มา ตอนเขาเอิ้นขวัญอายยืนให้กลั้นกอดขวดเหล้าขาว
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับขอบคุณ FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง
ยืนหนึ่งในใจ แม่นเขา
ขอบคุณ FC ของบอสโจ
อายได้ยืนมา
ขอบคุณ FC ของพี่แม่นมณีวรรณ และก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับที่
บังเขา กอ
เคยฟังผลงานติดตามผลงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนมา
ดนา
ตามมาให้กำลังใจกับแมนมณีวรรณพร้อมนะครับจากที่เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ยังมาเป็นกำลังใจให้กับไอ้แมน ทุกๆคนครับผมอยากจะขอบคุณ บอสโจเนาะ สอนุชนะครับ ที่เพิ่น เปิดโอกาสให้แมนมณีวรรณอีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าเป็นบ้านหลังใหม่ แต่ว่าเทื่อนี้ก็ถือว่าเป็นใบเบิกทาง เป็นใบเบิกทางที่ดีเลย นะครับเป็นจุดเริ่มต้น นะครับเฮ็ดให้ ผมได้มีกำลังใจ และก็สิ ก้าวไปในเส้นทาง ศิลปินนักร้อง
ยืนหนึ่งแม่นเขา
อย่างมีพลังอย่างเต็มเปี่ยม
ยืนเมา
ขอบคุณ ทุกๆคนนะครับที่มีส่วนร่วมเนาะ
ก็คงแม่นอาย
แล้วก็ขอบคุณต้นฉบับแหละบอสโจกับพี่เพชรสารัตน์นะครับที่เพิ่น
มือเจ้า ผูกแขนป้อนไข่ ได้ยืนห้องไห้น้ำตาพัง
ได้เฮ็ดไก่ไว้ดี นะครับเฮ็ดให้เฮาได้ถ่ายทอดตาม
มา ตอนเขาเอิ้นขวัญ
ขอบคุณผู้มีส่วนร่วมอีกคือหนึ่งเด้อก็คือทั้งผู้แต่งเพลงพร้อมเนาะ
อายยืนให้กลั้น กอดขวดเหล้าขาว ยืนหนึ่งในใจ
จันตะ
แม่นเขา
มิสเตอร์แคนนะครับพร้อมด้วย
อายได้ยืนเมา บังเขากอดนาง
เรียบเรียงดนตรีกับ จันอันผาหลง
ยืนหนึ่งในใจ
นะครับพร้อมด้วยทนายเอนำเนาะที่ไปคุ้มให้
แม่นเขา อายได้ยืนเมา
แม่นร้องบางสิ่งบางอย่างเฮาร้องผิดลางเทื่อเฮาก็ บ่ฮู้ว่าเฮาร้องผิดร้องถูกดอกแต่ว่าเพิ่นก็ดูแลจน
บังเขา กอ
ได้ออกมาอย่างที่
ดนาง
พี่น้องได้ฟังนั่นแหละ ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนครับที่มีส่วนร่วม พี่น้องวงการควายพร้อมเนาะที่ซอยแชร์ซอยเชียร์ เป็นพี่น้องที่เฮาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาทุกๆสนามนะครับได้ฟังเพลงกันมาตั้งแต่อโหสิกรรมเด้อล่ะนะครับจนมาฮอดเพลงนี้นะครับยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาแม่นอ้าย พี่น้องชาวควายเฮาก็ยังบ่ถิ่มกันยังเป็นกำลังใจกับไอ้แม่น เป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อม
ยืนหนึ่งแม่นเขา
เนาะขอบคุณน้ำใจหลายๆครับ ผมสัญญาว่า
ยืนเมา ก็คงแม่นาย
ใบเบิกทางเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น
มือเจ้า
ที่ดี
ผูกแขนป้อนไข่
นะครับที่เป็นมาตรฐาน
ได้ยืนห้องไห้
อีกระดับหนึ่ง
น้ำตาพัง
ผมมั่นใจว่าเพลงต่อๆไป บอสโจและทีมงานทนายเอพร้อมโดยแม่นมณีวันขอสัญญาว่า
ตอนเขาเอิ้นขวัญ อายยืนให้กลอน
เฮาสิเฮ็ดผลงาน
กอดขวดเหล้าขาว
ให้ดีที่สุดออกสู่สายตาแฟนๆ เพื่อตอบแทนบุญคุณที่พี่น้อง ให้ความเมตตา ให้ความปรารถนาดี อยากจะบอกว่าฮักและศรัทธาพี่ๆน้องๆ FC พี่น้องทุกคนที่ให้กำลังใจ มันตื้นตันใจครับพี่น้องครับ ตื้นตันใจอีหลี แต่ว่าผมก็เลยอยากตอบแทนบุญคุณโดยที่ว่าผมสิเข้าไปเบิ่งในคอมเมนต์นะครับ
ยืนหนึ่งแม่นเขา
ในคอมเมนต์ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้าย
ยืนเมาก็คงแม่นอาย
ในคอมเมนต์นั้น ผู้ใด
เมื่อเจ้าผูกแขนป้อนไข่
ที่เป็นคอมเมนต์โดนใจที่สุด มีคนมักหลายที่สุด
ได้ยืนห้องไห้น้ำตาพัง
จากอันดับ 1ถึง 5ผมสิแจกเสื้อขุนไกร5 โตนะครับ
ตอนเขาเอิ้นขวัญ
เดี๋ยวผมสิเข้าไปเบิ่งในคอมเมนต์
อายยืนให้กลอน
ในคอมเมนต์ผู้ใดที่
กอดขวดเหล้าขาว
ถูกใจหลายที่สุด
ยืนหนึ่งในใจ
มีคนถูกใจหลายที่สุด
แม่นเขา
จากอันดับ1 ถึง
อายได้ยืนเมา
5เฮาสิแจกเสื้อขุนไก่เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณพี่น้องที่
บังเขา
ส่งกำลังใจ
กอดนา
อยากจะบอกว่าเขาบอกว่าอย่างนอณทุกความพยายามอาจจะไม่ได้มาทุกความสำเร็จ แต่ทุกความสำเร็จย่อมมีความพยายามเสมอ พวกเขาพยายามเต็มที่แล้วครับ แล้วก็ได้มา อันดับหนึ่งมาแรง ของประเทศไทย ดีใจเหลือเกินครับ ขอบคุณจากใจเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณจากใจอีหลีครับ
หัวใจ เสียหลัก
ขอบคุณครับผม
หัวสักสำมวยถือนอก แค้นคักจนเว้าบ่ออกมือเจ้ามาบอกว่าเลิกกันซา พลาบ่อยู่อุ่นฮักบ่ จอดบ่เป็นทาง เจ็บ